ช่วงปีแรก สอง ปีแรกสอนบอกเลยว่าพอร์ตโตเพราะการเติมของจริง ไม่ใช่เพราะเทรดแล้วกำไร สวัสดีค่ะ แล้วพบกับช่อง SornTrade วันนี้จะมาในหัวข้ออยู่รอดให้ได้ก่อนแล้วกำไรจะมาเอง คนส่วนใหญ่อยากจะเข้ามาเทรดเพราะอยากกำไรเร็วๆ แต่สอนบอกก่อนเลยว่ากำไรมันไม่ได้มาง่ายๆแบบนั้นหรอก เพราะถ้าพอร์ตพังคุณจะไม่มีโอกาสพูดถึงคำว่ากำไรเลย ความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ที่เริ่มเทรด คนส่วนใหญ่เข้ามาด้วย mindset อยากจะรวยไวอยากจะถอนเงินทุกวันแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตลาดมันไม่ได้ใจดีขนาดนั้น ช่วงปีแรก สอง ปีแรกสอนบอกเลยว่าพอร์ตโตเพราะการเติมของจริง ไม่ใช่เพราะเทรดแล้วกำไร จนสอนได้เปลี่ยนเป้าหมายจากรวยไวเป็นอยู่รอดให้ได้ก่อน ถ้าถามว่าทำไมการอยู่รอดมันถึงสำคัญที่สุด ง่ายๆเลยทุกคน การอยู่รอดคุณยังมีโอกาสที่จะได้สร้างระบบเทรดของตัวเองให้ชัดเจน สอนขอย้ำเลยนะว่าคุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกไม้ ไม่จำเป็นต้องชนะทุกวัน แต่สิ่งที่จำเป็นคือพอร์ตคุณต้องไม่พังหรือเสียมันไปนั่นเอง การอยู่รอดยังไงให้คุณไม่เครียด ข้อแรกเลย การที่คุณต้องตั้ง limit loss ว่าวันหนึ่งคุณจะเสียได้เท่าไหร่ หรือไม้หนึ่งคุณจะเสียได้เท่าไหร่ ถ้าถึงจุดที่คุณตั้งแล้ว คุณจะต้องหยุดเทรดทันที คุณจะต้องพักจากการเทรดทันที สอง ใช้ lot size ที่พอร์ตรับได้ คุณต้องไม่ overtrade เพราะตราบใดถ้าคุณ overtrade ต่อให้แผนคุณดีมากแค่ไหน พอร์ตคุณก็จะเสียหายอยู่ดี และที่สำคัญเทรดเฉพาะช่วงที่คุณสามารถโฟกัสได้เต็มที่ สอนขอยกตัวอย่าง อย่างตัวสอน สอนก็จะเทรดแค่ตอนหลังหกโมงเป็นต้นไป หรือถ้าวันไหนที่สอนมีออเดอร์ช่วงเช้าหรือช่วงบ่าย นั่นแปลว่ามันเกิดจากการที่สอนวิเคราะห์แผนแล้วตั้ง sell limit หรือ buy limit ไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณมีระบบป้องกันตัวเอง และคุณทำตามระบบของคุณได้ คุณจะไม่หมดไฟจากตลาดนี้อย่างแน่นอน เทคนิคที่สอนใช้ในช่วงแรก เวลาที่สอนจะโฟกัสอะทุกคน ที่มันทำให้สอนไม่หลุดจากวงโคจร ข้อแรกเลยคือสอนอะเลือกโฟกัสคู่ที่สอนจะเทรดและคู่ที่สอนเลือกใช่ค่ะ ทองคำสอนก็จะโฟกัสแต่ทองคำไปเลย และเฝ้าดูพฤติกรรมของกราฟ ว่าเอ๊ะพฤติกรรมของน้องเป็นยังไง สอนอาจจะชอบพูดเปรียบเทียบนะทุกคนว่าเหมือนว่าถ้าเรามีแฟนแล้วเราอยู่กับแฟนมากพอ แค่เขาอ้าปากหรือเขากำลังจะขยิบตา เราก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กราฟก็เช่นกันถ้าเราอยู่กับน้องเขามากพอ เฝ้าดูพฤติกรรมมากพอ เราก็จะรู้ว่าเอ๊ะตอนนี้พฤติกรรมของกราฟเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมเขียน journal ทุกวันว่าเอ๊ะเหตุผลที่เราเข้าคืออะไร ระบบเทรดของเราคืออะไร การเข้าของเราตรงกับระบบเทรดของเราไหม เพื่อลดค่า error ในการเข้าเทรดและไม่ใช้อารมณ์ร่วมในการเข้าเทรด มี mentor หรือมีเพื่อนละกันมีเพื่อนร่วมทาง ไม่ใช่แค่บอกจุดเข้าจุดออก แต่เราต้องคุยกันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดและมุมมอง ช่วยลดอีโก้ได้เยอะเลยนะทุกคน สุดท้ายแล้วที่สอนอยากจะบอกคือ ตลาดไม่ได้เลือกว่าคุณเก่งแค่ไหน แต่เขาเลือกคนที่อยู่รอดได้และพัฒนาได้ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้กำไรสอนอยากบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะคะ เรายังมีโอกาสทำกำไรได้เสมอ เรายังมีโอกาสเรียนรู้อยู่ในระบบได้เสมอ ขอแค่คุณอยู่รอดให้นานพอ แล้วตลาดจะให้คุณได้เอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วคลิปหน้ามาดูกันว่า ถ้าเราอยู่รอดในตลาดได้นานพอแล้ว จะทำยังไงให้ได้กำไรที่มั่นคง เราเจอกันคลิปหน้านะคะ